ในวันนั้น ฉันได้เห็นนรกกับตาตัวเอง ฉันค้นหาความหมายของการมีชีวิตมาโดยตลอด นั่นก็คือ การเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม
เพิ่งเคยมาออกครั้งแรกหรือไง นักแสดงจากเพื่อนบ้านมาแล้วนะ
ได้เวลาแล้วสินะ
ให้ตายสิ เหมือนข้าจะเจอ master ที่ชอบผลาญเงินอีกแล้วสินะ ว่างั้นไหมเซเบอร์
Servant Saber มาตามคำอัญเชิญแล้ว ไม่ทราบว่าท่านดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยไหมคะ
โอ้แม่งูเอ๋ย
อย่าตายก่อนล่ะเพื่อนเอ๋ย
เรียลิตี้โชว์สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ Fate Star Rail ทำการเปิดฉากณบัดนี้
พันธสัญญาเสร็จสิ้น
ไม่มีอาวุธเป็นของตัวเองงั้นเหรอ
Unlimited Blade Works
สนุกใช่ไหมล่ะ
ระวัง
ทุกคนลืมอะไรกันไปหรือเปล่ากุญแจแห่งชัยชนะในเกมนี้คือ จอกศักดิ์สิทธิ์ต่างหากล่ะ
Master บัญชาค่ะ
ฝากด้วยนะ เซเบอร์
รวมลมหายใจแห่งดารา ดังธารชีวิตอันเจิดจรัส รับไปซะ เอ็กคาลิเบอร์
มารวมตัวกันทุกคนถึงเวลาถ่ายรูปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ มีใครเห็น Lancer บ้างไหม
การต่อสู้มันยังไม่จบแค่นี้หรอก